บอกข่าวชาวทุ่ง บอกข่าวชาวไทย ได้ยินไปไกล ฟังได้ทั่วลา
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการบอกข่าวชาวทุ่งนะคะ พบกับกุ๊กอภิญญาบุญยประนัยทาง NBT ค่ะ 5:30 น.ไปจนถึง 6 นาฬิกานะคะ วันนี้กุ๊กมีเรื่องราวนำมาฝากพี่น้องเกษตรกรแบบจุใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสภาพอากาศที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของพืชผลทางการเกษตรนะคะ รวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจและโอท็อปขึ้นชื่อของแต่ละพื้นที่นะคะ แต่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนบ้างนั้นอีกสักครู่กลับมารับชมกันค่ะ
จังหวัดพิจิตรเกษตรกรปลูกข้าวโพดหวานได้รับผลกระทบภัยแล้งเสียหายยับ หมู่บ้านน้ำตาลสดจังหวัดฉะเชิงเทรายังคงยึดเป็นอาชีพหลักจากอดีตจนถึงปัจจุบัน การทำสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ของกลุ่มพัฒนาสตรีจังหวัดสระบุรี สร้างรายได้ให้กับสมาชิกเป็นกอบเป็นกำ สถานตากอากาศบางปูแหล่งพักผ่อนที่ทุกคนรู้จักมากว่า 30 ปีใกล้กรุงเทพแค่เอื้อม ติดตามได้ในบอกข่าวชาวทุ่ง สนับสนุนโดยนูนิต้า NPK สูตร 12 12 17 บวก 2 แมกนีเซียมออกไซด์ โปรเด็ด ไฟเตอร์ เครื่องหยอดข้าวไทยหยอดตราพลายตะวันรุ่น 9 โดยบริษัท Projectfield จำกัด
บอกข่าวชาวทุ่งในช่วงแรกนี้นะคะ เราจะมาติดตามกันที่เรื่องของสภาพอากาศกันก่อนนะคะ แม้ว่าในช่วงนี้จะมีฝนตกลงมาบ้างในบางพื้นที่ แต่หลายแห่งนั้นก็ยังแห้งแล้งกันอยู่ค่ะ อย่างเช่นที่ทับคล้อนะคะ จังหวัดพิจิตรค่ะ ชาวบ้านที่เขาปลูกข้าวโพดหวานกันไว้นั้นก็ได้รับความเสียหายกันเป็นจำนวนมากค่ะที่จังหวัดพิจิตร นายอำนวยพานทอง นายอำเภอทับคล้อ พร้อมด้วยเกษตรอำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร ได้ลงสำรวจพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้ง ในเขตอำเภอทับคล้อบริเวณบ้านคายน้อย ตำบลท้ายทุ่งนะคะ โดยได้ปรับเปลี่ยนการทำนาปรัง แล้วหันมาเข้าร่วมโครงการปลูกพืชใช้น้ำน้อย ของทางสำนักงานเกษตรอำเภอทับคล้อ ด้วยการปลูกข้าวโพดหวานค่ะ จากการสำรวจความเสียหาย ปรากฏว่ากลายเป็นว่าแล้งนี้ก็ทำให้ต้นข้าวโพดดังกล่าวนั้น ก็เสียหายเหมือนกันนะคะ ทนความแห้งแล้งไม่ไหวเสียหายกันไปกว่า 2,000 ไร่ ใบข้าวโพดแห้งเหี่ยว บางพื้นที่ถึงกับยืนต้นตายไปเป็นจำนวนมากค่ะ ที่พอเหลือเก็บฝักได้ก็ประสบกับปัญหาเมล็ดไม่เต็มฝัก ขายก็ไม่ได้ราคาอีกนะคะ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ค่ะนายอำเภอทับคล้อก็ได้ระบุว่าในเขตพื้นที่อำเภอทับคล้อนี้เป็นพื้นที่ที่ไม่มีแม่น้ำลำคลองสายใดไหลผ่านเลย อีกทั้งยังไม่มีแหล่งน้ำสำรอง ไม่ว่าจะเป็นห้วยหนองคลองหรือบึงเป็นต้นทั้งนี้นะคะน้ำบาดาลใต้ดินก็มีไม่เพียงพอต่อการที่จะสูบขึ้นมาค่ะ เนื่องจากว่าหลายหมู่บ้านเองได้ทำการสูบน้ำใต้ดินไปทำการเกษตร และไปผลิตน้ำประปานะคะทำให้น้ำใต้ดินนั้นลดระดับใต้ลงไปอีก เกษตรกรจึงประสบปัญหาค่ะ
ปีนี้แล้งมากแล้วก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับ ก็ในส่วนในเรื่องน้ำกินน้ำใช้เราก็ได้มีการแจกจ่ายน้ำให้กับนะผู้ที่ประสบภัยแล้งนะครับ ก็ได้รับความบรรเทาความเดือดร้อนไปได้
จากการสูญเสียพืชผลทางการเกษตรในครั้งนี้ก็ทำให้เกษตรกรหลายคนบ่นท้อใจกับความแห้งแล้งของธรรมชาติ ซึ่งรุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านๆมานะคะ ในช่วงนี้ก็ถือว่าแล้งจริงๆนะคะ แต่ว่าอดใจอีกนิดนึงค่ะ อีกไม่นานก็จะเข้าสู่ฤดูมรสุมแล้วนะคะ ก็น่าจะมีฝนตกเพิ่มลงมาได้บ้างค่ะ มากันที่เรื่องราวของหมู่บ้านน้ำตาลสดกันบ้างนะคะ ที่นี่ยังพอทำมาหากินกันได้ค่ะ แล้วก็เป็นช่วงที่รายได้งามซะด้วยนะคะสำหรับที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ คุณสมนึกโลหะเจริญ หนึ่งในชาวบ้านปากน้ำหมู่บ้านน้ำตาลสดจังหวัดฉะเชิงเทราได้เล่าให้เราฟังนะคะว่า
ว่าถ้าสนใจนะคะต้องมาหมู่บ้านน้ำตาล
ยึดอาชีพการทำน้ำตาลสด และผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากต้นตาลโตนดมานานแล้ว เพราะถือว่าเป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษมาสู่ตน ปัจจุบันต้นตาลของตนนั้นก็มีอยู่ประมาณ 20 ต้น เป็นต้นตาลโตนดที่ปลูกมากว่า 20 ปี ปลูกไว้สำหรับปาดเอาน้ำตาลสดจากงวงตาล ส่วนลูกตาลก็จะเก็บมาเฉาะขายจำหน่ายกันทั้งแบบสดและแปรรูปค่ะโดยในส่วนที่เป็นน้ำตาลสดนั้นจะบรรจุลงในขวดขายขวดละ 20 บาท ส่วนที่เหลือจะเคี่ยวทำน้ำตาลปี๊บส่งขายไปยังจังหวัดระยอง จังหวัดชลบุรี จังหวัดอ่างทอง และจังหวัดอยุธยานะคะ ขายดิบขายดีทำเท่าไหร่ก็ไม่พอขายจริงๆค่ะ
ถ้ามาหมู่บ้านน้ำตาลสด คือหมู่ 11 ตำบลปากน้ำ อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ได้น้ำตาลสดโตนดแท้ค่ะ สะอาดแล้วก็ไม่เจือปนสารกันบูดเลยค่ะ
คุณสำนึกยังเล่าด้วยนะคะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมนั้น จะเป็นช่วงที่ต้นตาลโตนดให้น้ำตาลมาก รสชาติหอมหวานดื่มแล้วชื่นใจ ขึ้นชื่อมากเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะคะ โดยเฉพาะชาวต่างชาติมากันเป็นประจำทุกเดือนค่ะ เพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งทำน้ำตาลสดแหล่งใหญ่แห่งเดียวของทางภาคตะวันออก จนได้รับรางวัลโอท็อประดับ 5 ดาวของจังหวัดฉะเชิงเทรากันเลยทีเดียวค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยมีจากต่างประเทศ ก็มาศึกษา และมาเรียนรู้วิธีการทำน้ำตาลสดจากต้นไม้ต้นพืชชนิดเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะทางไต้หวันอะไรเนี่ยก็เข้ามา
ปัจจุบันนี้นะคะยังได้รับการจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่น มีสมาชิกใช้ชื่อกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นหมู่บ้านน้ำตาลสด และได้รับการจัดสรรงบประมาณจากเกษตรอำเภอเมืองฉะเชิงเทรามาก่อสร้างซุ้มเพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆของสมาชิกอีกด้วย ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้คนที่สนใจได้สืบทอดต่อไปอีกด้วยนะคะ จากการจัดทำซุ้มแบบนี้นะคะ นอกจากจะได้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อกันแล้ว ถือว่ายังเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่จะทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้เรียนรู้วิถีชีวิตแบบเดิมๆค่ะ นอกจากเรื่องราวของโอท็อปที่ฉะเชิงเทราแล้วนะคะ ยังมีเรื่องราวของการสร้างรายได้ของเมืองดอกทานตะวันที่สระบุรีมาฝากกันด้วยค่ะ ดร.พิมนิพาฤทธิ์บุตร ประธานคณะกรรมการสตรีจังหวัดสระบุรีได้เปิดเผยนะคะ ว่าสระบุรีนั้นเป็นเมืองดอกทานตะวัน จึงมองว่าดอกทานตะวันนั้นน่าจะสร้างประโยชน์ให้กับกลุ่มสมาชิก ที่จะตั้งเป็นคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอวังม่วงได้ ดังนั้นในปี 2546 จึงได้จดทะเบียนอย่างเป็นทางการค่ะ จากความคิดที่ว่าจะแปรรูปเกสรจากดอกทานตะวันมาเป็นเครื่องดื่ม โดยใช้ส่วนผสมจากน้ำผึ้งและมะนาว ก็ปรากฏว่าขายดิบขายดี จนทำให้เกษตรกรกลุ่มนี้มีรายได้อย่างงดงามนะคะ จากนั้นก็ได้ต่อยอดทำสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ต่างๆเพิ่มเติม เช่น ซองผงซักฟอก ซองจากขนมขบเคี้ยวต่างๆนำมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้หลากหลายรูปแบบจากความคิดของแต่ละคนนะคะ จากนั้นจึงได้นำปอฟาง สิ่งที่เหลือใช้จากภาคการเกษตรนำมาถักร้อยขึ้นเป็นลวดลายตามถนัดของแต่ละคนที่มีประสบการณ์ในการจักสานไม้ไผ่มาถักร้อยเป็นตะกร้าใส่ของได้อย่างสวยงามค่ะ
วัสดุที่เราใช้แล้วเนี่ยนะคะเอามานำกลับมาใช้ให้เป็นประโยชน์ เพราะว่าเวลาเรา เอานำมาทำลายเนี่ยจะเป็นมลภาวะกับสิ่งแวดล้อม เราก็เลยคิดนำมาแปรรูปเพิ่มมูลค่าในวัสดุนั้นๆนะคะ ดอกไม้นี้ได้รับรางวัลด้วยนะคะกับของสิ่งแวดล้อมนะคะเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม
ตะกร้าแต่ละชิ้นนั้นจะมีราคาที่แตกต่างกันไปนะคะ เช่นเดียวกันกับดอกไม้ประดิษฐ์ที่ว่าจะถูกหรือแพงก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของลวดลายและความละเอียดละออของฝีมือค่ะ ส่วนรายได้จากตะกร้าและดอกไม้ประดิษฐ์ของแต่ละคนนั้นก็จะตกราว 5,000 ถึง 6,000 บาทต่อเดือนต่อคน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความขยันของแต่ละคนด้วยนะคะ หากว่าคุณผู้ชมสนใจเห็นแบบนี้แล้วอยากจะได้เป็นของฝากของที่ระลึกก็มากันได้ที่หน้าเขื่อนป่าสักมีจำหน่ายไม่อั้นค่ะนอกจากจะมีปลาอร่อยมีวิวสวยๆแล้วนะคะ ก็ยังมีของฝากที่น่าซื้อหาไปฝากคนที่อยู่ทางบ้านกันจริงๆเลยละค่ะ แวะเวียนกันไปได้นะคะ ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ นอกจากที่สระบุรีแล้วนะคะ วันนี้กุ๊กมีแหล่งท่องเที่ยวที่พลาดไม่ได้มาฝากกันอีกหนึ่งที่ค่ะ นั่นก็คือที่สถานตากอากาศบางปูนะคะ ที่นี่ขึ้นชื่อมากเรื่องของอาหารอร่อยและนกนางนวลค่ะ แหล่งพักผ่อนที่ทุกคนรู้จักกันมากว่า 30 ปี ใกล้กรุงเทพแค่เอื้อมนี้ก็คือสถานตากอากาศบางปูนะคะ เป็นสถานที่พักผ่อนที่มีพื้นที่ติดชายทะเลค่ะ ระยะทางก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก เพราะว่าอยู่ในเขตตำบลบางปูใหม่ กิโลเมตรที่ 37 ห่างจากตัวเมืองสมุทรปราการเพียงแค่ 11 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2480 สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนั่นเองค่ะ สถานตากอากาศบางปูนี้ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนตากอากาศทางชายทะเลที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนเมษายนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมากมายค่ะเดินทางมาเที่ยวชมฝูงนกนางนวลที่อพยพมาอาศัยอยู่ในบริเวณบางปู ซึ่งมาหากินอยู่ตามชายทะเล คอยบินอวดโฉมกางปีกสวยงามให้เราได้เห็น งานนี้สามารถเข้าชมอย่างใกล้ชิดได้เลยนะคะ หากว่าคุณผู้ชมไปให้อาหารบริเวณสะพานสุขตา ก็จะได้ใกล้ชิดกับนกนางนวลเหล่านี้ค่ะ
มาก็เพราะว่าชอบลูกชอบดูสัตว์ดูนกอะค่ะแล้วก็อากาศดีลมเย็นบางทีก็แวะทานอาหารตอนเย็นด้วยที่ตรงเนี้ยค่ะที่ร้านอาหารค่ะ
เป็นทะเลที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะครับ แล้วก็อาหารอร่อยราคาไม่แพงครับ บรรยากาศดีมาก
ก็อยากให้คนไทยมาเที่ยวเยอะๆนะคะ เที่ยวที่เมืองไทยค่ะ ไม่ไปไม่รู้ค่ะ <chuckles>
ด้วยการเดินทางที่สะดวกสบายนะคะทำให้พวกเรานั้นสามารถที่จะมาชมฝูงนกนางนวลในบริเวณสถานตากอากาศบางปูได้อย่างไม่ยากเย็นนะคะ ในทุกๆปีนกนางนวลเหล่านี้ก็จะบินมาค่ะ จึงทำให้ผู้คนรู้จักแล้วก็เป็นที่นิยมกันมากจนถึงปัจจุบันนี่แหละนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะที่ทำให้ผู้พบเห็นนั้นเบิกบานสำราญใจ กับการรับลมทะเลที่พัดมาเบาๆ ชื่นชมบรรยากาศยามเย็น แวะจอดรถชมทิวทัศน์พระอาทิตย์ลับฟ้าอัสดง พร้อมๆกับฝูงนกนางนวลที่บินอวดโฉมงดงาม ท่ามกลางสายน้ำและท้องคลื่นเบาๆนั่นเองนะคะ ถือว่าแดดในช่วงเย็นแบบนี้ พาครอบครัวมาพักผ่อนก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งค่ะ เห็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆงามๆแบบนี้แล้วนะคะ ก็อยากจะเอามาแบ่งปันกันค่ะ จะได้ไปชื่นชมความงามของประเทศไทยให้ครบกันทุกที่เลยนะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ ช่วงหน้าเรามีพืชตัวใหม่นะคะ ที่เอาไปทำอะไรก็อร่อยและรับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องคาดไม่ถึงอย่างแน่นอนค่ะ
บอกข่าวชาวทุ่ง บอกข่าวชาวไทย
เมล็ดทานตะวันงอกพืชตัวใหม่สร้างรายได้เกินความคาดหมายโอท็อป5ดาวจากเวชสำอางจากสมุนไพรของจังหวัดสระบุรี ชาวประมงบ้านแหลมกลัดจังหวัดตราดได้นำปูไข่ที่จับได้จากทะเลไปฝากไว้กับธนาคารปูไข่เพื่อไม่ให้สูญพันธุ์ การเลี้ยงปลาที่บางประกงบางบ่อสมุทรปราการไม่นิยมเลี้ยงปลาเชิงเดี่ยวเกรงว่าอาจทำให้ขาดทุนได้ สตรอเบอรี่ดินแดนอาทิตย์อุทัยดึงดูดชาวโลกให้มาลองลิ้มชิมรสได้ตลอดฤดูกาลสนับสนุนโดยนูนิต้า NPK สูตร 12 12 17 บวก 2 แมกนีเซียมออกไซด์ โปรเด็ด ไฟเตอร์ เครื่องหยอดข้าวไทยหยอดตราพลายตะวันรุ่น 9 โดยบริษัท Projectfield จำกัด
บอกข่าวชาวทุ่งในช่วงนี้นะคะกุ๊กจะพาคุณผู้ชมไปพบกับพืชตัวใหม่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะเมล็ดทานตะวันงอกกำลังทำรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่นั่นได้อย่างงดงามหน้าตาจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะจังหวัดสระบุรีได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งทุ่งทานตะวันนะคะจากการเปิดเผยของนายสุพจน์ประสมทองเกษตรอำเภอเมืองสระบุรีที่แบมแบมฟาร์มตำบลกุดนกเป้าได้นำเอาดอกทานตะวันที่โรยแล้วมาแกะเอาเพียงเมล็ดของดอกทานตะวันค่ะจากนั้นก็นำมาเพาะโดยใช้วัสดุเหลือใช้จากก้อนเพาะเห็ดฟางที่ทำจากขี้เลื่อยเป็นวัสดุประธานนะคะจากนั้นจึงนำกระบะพลาสติกที่เตรียมเอาไว้ใส่ขี้เลื่อยจากก้อนเห็ดโรยหนาประมาณ1นิ้วแล้วก็โรยเมล็ดทานตะวันลงไปแล้วก็กลบด้วยขี้เลื่อยอีกครั้งแล้วรดน้ำให้ชุ่มค่ะก็เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนนะคะรอเพียง7วันเมล็ดทานตะวันที่เพาะนี้ก็จะงอกสมบูรณ์ออกมาพร้อมให้เราได้ตัดปรุงเป็นอาหารหรือว่าจะกินเป็นผักสดก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับผู้บริโภคเลยค่ะปัจจุบันเมล็ดทานตะวันงอกที่เพาะอยู่นี้กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะเรียกว่าทำเท่าไหร่ก็ไม่พอจำหน่ายค่ะ
ก็คุณค่าอาหารทางต้นทานตะวันมันมีคุณค่าสูง แล้วเป็นที่ต้องการของตลาด แล้วก็ผู้บริโภคนิยมรับประทานเพราะว่าเป็นผักตัวใหม่
กลุ่มเพาะเมล็ดงอกทานตะวันตำบลกุดนกเป้านี้นะคะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากเกษตรอำเภอเมืองสระบุรีเป็นอย่างดีค่ะทั้งการหาแหล่งวัตถุดิบการจัดหาห้องเย็นให้จัดเก็บเมล็ดทานตะวันเอาไว้เป็นสต็อกตลอดทั้งงานวิชาการการวิเคราะห์วิจัยด้านคุณค่าทางอาหารและการตลาดนะคะ
เพาะมาใช้ระยะเวลาแค่ 7 วัน นะครับเพียง 7 วันเท่านั้น ฉะนั้นสารเคมีจะไม่มีความปลอดภัยแน่นอน ฉะนั้นอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมหันมาบริโภคนะครับต้นกล้าอ่อนทานตะวันครับ
จากนั้นนะคะคุณสุพจน์ได้พาทีมงานบอกข่าวชาวทุ่งของเราไปพบกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรหนองเขื่อนช้างที่ได้ทำสมุนไพรหลากหลายชนิดค่ะมาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นนี่แหละค่ะจนกระทั่งได้รับรางวัลโอท็อประดับ5ดาวประจำจังหวัดสระบุรีนะคะเราลองไปฟังเสียงของกลุ่มแม่บ้านเกษตรหนองเขื่อนช้างที่จังหวัดสระบุรีกันสักหน่อยค่ะ
อยากจะฝากไปถึงคนรับชมว่าให้รณรงค์ใช้สมุนไพรไทย จะมีส้มปล่อยนะคะ มีใบบัวบกค่ะแล้วมีพวกเถาวัลย์เปรียงใบมะขามเถาเอ็นอ่อนตะไคร้มะกรูด
ส่วนงบประมาณด้านจัดหาวัสดุอุปกรณ์ของสมุนไพรนั้นนะคะทางองค์การบริหารส่วนตำบลได้จัดงบประมาณให้และได้ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ต่างๆให้เป็นที่รู้จักของผู้บริโภคจนได้รับความนิยมเป็นโอท็อประดับ5ดาวในปัจจุบันค่ะ ถือว่าเป็นพืชตัวใหม่ที่น่าสนใจนะคะลักษณะหน้าตาก็จะคล้ายๆถั่วงอกนี่แหละค่ะถ้าเอาไปผัดก็อร่อยหรือว่าจะกินสดก็ได้นะคะดีต่อสุขภาพเช่นเดียวกันค่ะมากันที่เรื่องราวของการอนุรักษ์กันบ้างนะคะธนาคารปูที่จังหวัดตราดนะคะตอนนี้กำลังได้รับความร่วมมือจากผู้คนในชุมชนถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีที่ต้องนำมาเสนอกันค่ะ ที่จังหวัดตราดนะคะ ชุมชนชาวประมงตำบลแหลมกลัด ที่นี่เขาพาปูเข้าธนาคารค่ะ เขาพาแม่ปูที่มีไข่ไปฝากเลี้ยงที่ธนาคารปูไข่กันนั่นเองนะคะ โดยแม่ปูม้า1ตัวปกติแล้วจะมีลูกอยู่นับล้านตัว แต่ว่าสามารถให้กำเนิดได้จริงๆนั้นเพียงแค่ 30% เท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นการนำเข้าธนาคารปูไข่ก็จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากทางธนาคารนะคะ เลี้ยงดูแม่ปูจนกว่าแม่ปูนั้นจะสลัดไข่คลอดลูกจนเรียบร้อย แล้วค่อยนำแม่ปูคืนสู่ทะเลค่ะ ปัจจุบันชาวประมงที่ออกจับสัตว์น้ำกันทุกวันก็ใส่ใจในเรื่องของระบบนิเวศกันมากขึ้นนะคะ เพราะว่าระบบนิเวศที่เปลี่ยนแปลงไปนั้นส่งผลต่อปริมาณสัตว์น้ำที่ลดลงค่ะ โดยเฉพาะปูม้าถ้าปล่อยให้คลอดเองตามธรรมชาติ อาจจะโตไม่ทันถูกจับไปขายซะก่อนนะคะ ดังนั้นถ้าอยากให้ปูโตได้ขนาดก็ต้องมาฝากกันเอาไว้ที่ธนาคารปูแห่งนี้ ชาวประมงกลุ่มนี้จึงได้นำปูที่มีไข่พร้อมขยายพันธุ์มาฝากไว้กับธนาคารปูไข่อย่างที่เราเห็นนี่เลยค่ะ
มันอาจจะเป็นนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆที่ยังทำไม่แพร่หลายนัก แต่ก็ถือว่าเป็นต้นแบบเป็นกระบวนการคิดของคนในชุมชนที่ช่วยกันร่วมมือกันทำเรื่องนี้ขึ้นมา
ก็ถือได้ว่าชาวประมงบ้านแหลมกลัดนั้นเขามีแนวคิดดีๆ น่าจะเป็นวิธีที่ช่วยอนุรักษ์และขยายพันธุ์ปูได้นะคะ งานนี้ก็ต้องขอปรบมือดังๆ แล้วก็ยกนิ้วให้กับพี่ๆชาวประมงบ้านแหลมกลัดจังหวัดตราดกันเลยละค่ะ เพราะว่าได้ร่วมมือร่วมใจกันรณรงค์อนุรักษ์ช่วยกันแก้ไขปัญหา และสำคัญที่สุดก็คือว่าอยากจะให้ธรรมชาตินั้นอยู่กันต่อไป ให้เราได้มีปูม้าเอาไว้กินเอาไว้ใช้อีกนาน ก็เลยต้องช่วยกันอนุรักษ์ตั้งแต่วันนี้นั่นเองนะคะ แบ่งกินบ้าง แบ่งให้ปล่อยอยู่ตามธรรมชาติบ้างนะคะ ระบบนิเวศจะได้อยู่ได้ เราก็อยู่ได้ในอนาคตด้วยนะคะ มากันที่เรื่องราวของการเลี้ยงปลาที่บางปะกงแล้วก็บางบ่อกันบ้าง ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องปลาสลิดค่ะ แต่ว่าเทคนิคการเลี้ยงจะเป็นอย่างไร มาดูเคล็ดลับกันเลยค่ะ
บางปะกงนั้นเลี้ยง
จากการเปิดเผยของผู้ใหญ่ชนินศิลปะเจริญ
จะเป็นปลารวม มาตั้งแต่
ว่าการเลี้ยงปลาสลิดในปัจจุบันนั้นเปลี่ยนค่านิยมไปมากแล้วนะคะ
เริ่มต้น
จากที่เคยเลี้ยงปลาเชิงเดี่ยวก็คือเลี้ยงปลาสลิดอย่างเดียว ก็อาจจะทำให้ขาดทุนได้ เพราะว่าถ้าราคาไม่ดีขึ้นมาก็ขาดทุนแน่นอนละค่ะ หากว่าปลาตายเกษตรกรเองก็จะเสียโอกาสด้วยนะคะ ดังนั้นปัจจุบันจึงนิยมเลี้ยงปลารวมค่ะ เพราะว่าปลาแต่ละชนิดนั้นราคาก็จะแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนปลาดุกปลาตะเพียนปลากระดี แต่ว่าปลาหลักที่เลี้ยงก็ยังเป็นปลาสลิดนะคะ เพราะว่าเป็นปลาที่ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำ และจากการจับปลาในวันนี้เราก็จะเห็นได้ว่ามีปลาอยู่หลากหลายชนิดเลยละค่ะ อยู่ในบ่อ 30 ไร่ งานนี้หากว่าจับขึ้นมาหมดก็คงจะมี 5-6 ตันกันเลยทีเดียวนะคะ
ปลาสลิดเราเลี้ยงเป็นหลักสองคือปลาช่อนปลาดุกปลาหมอเนี่ย ก็มันจะเป็นปลาที่อยู่ในบ่อแล้วก็ปล่อยเลี้ยงเพื่อ เป็นต้นทุน ในการผลิต
วิธีการเลี้ยงปลารวมนั้นก็ต้องแบ่งระยะการปล่อยปลาในบ่อเลี้ยงที่แตกต่างกันนะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อปล่อยปลาลงเลี้ยงพร้อมๆกัน ปลาช่อนก็จะไปกินปลาที่เล็กกว่า โดยเฉพาะปลาสลิดที่เป็นปลาหลักนี่แหละค่ะ เมื่อปล่อยปลาลงเลี้ยงในช่วง 5 เดือนแรก ก็ต้องปล่อยให้ปลานั้นกินอาหารธรรมชาติในบ่อ และตัดหญ้ารอบคันบ่อลงไปให้ปลากิน 4 เดือนต่อมาจึงเริ่มให้อาหารเม็ดนะคะ พอ 9 เดือนก็ถึงจะทำการจับได้นะคะส่วนในเรื่องของการตลาดนะคะ ก็จะมีแม่ค้ามาตีราคากันที่หน้าบ่อเลยทีเดียวค่ะ โดยปลาสลิดนั้นก็จะขายรวมไปนะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่ราคาเดียวกัน แต่ถ้าเผื่อเป็นปลาชนิดที่แตกต่างกันออกไป ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปอีกค่ะ โดยถ้าเผื่อจะทำปลาสลิดแดดเดียวเนี่ยนะคะ ก็ต้องซื้อปลาสลิดมาเป็นปลารวมค่ะ จะเล็กจะใหญ่ก็ราคาเดียวกัน แล้วค่อยมาแบ่งเป็น3เกรด ก็คือเล็กกลางใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะ
3 ปีนี้ราคาดีมาก คนเลี้ยงก็ได้กำไร คนขายก็ได้กำไร เพราะว่าขายดี ปลารู้สึกว่าจะมีคนรู้จักทั่วไปหมดอ่ะปลาสลิดอ่ะ เป็นปลาที่อร่อย เนื้ออร่อยมาก
ทั้งนี้แม่ค้าปลาสลิดได้เปิดเผยด้วยว่าถ้าผู้บริโภคอยากกินปลาให้อร่อย ก็ต้องรอช่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ค่ะ เพราะว่าจะเป็นช่วงที่ปลานั้นสมบูรณ์สูง ตัวจะอ้วน มีมันแทรกเนื้อ รสชาติมาตรฐานเค็มพอดีพอดี แล้วก็สมชื่อปลาสลิดหอมบางบ่อแห่งสมุทรปราการนี่แหละค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ปลาสลิดที่บางบ่อนี้ก็ยืนยันว่าอร่อยทุกบ่อจริงๆค่ะ มาถึงช่วงของถามมาต่อไปค่ะคุณผู้ชมในวันนี้นะคะมีไปรษณียบัตรถามกันมาอีกเช่นเคยนะคะ ว่าทำไมเราต้องวิเคราะห์ดินก่อนปลูกพืชคำถามนี้ก็คงจะต้องไปหาคำตอบจากดร.พรชัยเหลืองอาภาพงศ์ค่ะ
ครับจากคำถามทางบ้านนะครับถามมาว่า ทำไมต้องวิเคราะห์ดินก่อนปลูกพืช ดินนะครับเป็นปัจจัยหนึ่ง ที่ ระบุและว่ามีความเฉพาะว่าจะปลูกพืชชนิดหนึ่งชนิดใด นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องลมฟ้าอากาศคุณสมบัติของดินอีกชนิดหนึ่งที่เราต้องตรวจก่อนปลูกพืชชนิดหนึ่งชนิดใดลงไปก็คือความเป็นกรดเป็นด่างของดินที่เขาเรียกว่า pH ของดินการเติมปุ๋ยหรือการใส่อะไรลงไปกันแล้วแต่เนี่ย ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเนี่ยก็เท่ากับว่าเราเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ
ได้ทราบคำตอบกันไปแล้ว แต่ว่ายังไม่หายสงสัยนะคะ เพราะว่าในข้อที่ 2 นี้ถามมาด้วยค่ะ ว่าวิธีการเก็บตัวอย่างดินเพื่อส่งวิเคราะห์นั้นจะต้องทำอย่างไร รบกวนท่านดร.ด้วยค่ะ
ทีนี้วิธีการเก็บตัวอย่างดินจากคำถามนะครับว่าจะเก็บอย่างไร ปัจจุบันนี้นะครับเรามีหน่วยบริการที่เราเรียกว่า บริการประชาชนนะครับบางแห่งก็จะเสียตังค์เล็กน้อยบางแห่งก็ฟรีนะครับ การเก็บตัวอย่างดินนั้นปกติก็เก็บประมาณสักลึกสัก6 นิ้วนะครับ1ไร่เก็บสัก10 จุด แล้วมารวมกันนะครับ ในที่ร่มตากที่ร่มสัก2 วัน แล้วก็คลุกเคล้าให้เท่ากันส่งตัวอย่างนะครับไปยังกรมวิชาการเกษตรเขาจะทำการวิเคราะห์ดินแล้วก็ส่งกลับคืนมายังพี่น้องเกษตรกร เป็นคำแนะนำแต่พี่น้องเกษตรกรจะต้องระบุนะครับว่าจะปลูกพืชอะไร ครับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจรายละเอียดในเรื่องของการเก็บ ตัวอย่างดินวิเคราะห์ดินแล้วก็คำแนะนำการใส่ปุ๋ยใส่ปูน หรือการให้น้ำ ก็ติดต่อมายังรายการของเราได้ครับ
เมื่อเราเข้าใจสภาพดินนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะทำนุบำรุงพืชผลทางการเกษตรที่ปลูกลงบนดินได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ขอขอบคุณดร.พรชัยเหลืองอาภาพงศ์ค่ะสำหรับคำตอบในวันนี้นะคะ ในช่วงท้ายนี้นะคะสำหรับข่าวฝากจากท้องถิ่นมาไกลจากแดนอาทิตย์อุทัยค่ะ วันนี้มีภาพของสตรอเบอรี่สวยๆมาฝากกันค่ะจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณสุนทรภูลกำลังได้พาทีมผู้ค้าร่วมของ Projectfield นั้นเหินฟ้าสู่เมืองปลาดิบ ไปลองลิ้มชิมรสไข่ดำกันแบบจุใจแล้วนะคะ หลายคนก็คงจะมีอายุยืนกันไปหลายสิบปีตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นแล้วล่ะค่ะ ในวันนี้จะพาไปชิมรสหวานกรอบของสตรอเบอรี่แห่งแดนอาทิตย์อุทัยกันบ้าง เพราะที่นี่เขาก็ขึ้นชื่อนะคะ ว่าหวานหอมกลมกล่อมเกินกว่าจะบรรยายจริงๆค่ะแหมแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอให้มังคุเทศน้อยๆของเราได้รายงานให้ฟังก่อนนะคะเชิญค่ะน้องกิ่งไผ่
สวัสดีครับ ตอนนี้น้องไผ่อยู่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ น้องไผ่จะพาท่านผู้ชมไปดูสวนสตรอเบอรี่ครับ ตามไผ่มาเลยครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปยังโรงเรือนสตรอเบอรี่นั้นนะคะ ทุกคนก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เพราะว่าจะได้ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราต่างๆ ที่อาจจะแพร่กระจายไปสู่สตรอเบอรี่ได้นะคะ ทุกคนจะได้รับถาดหลุมซึ่งจะมีอยู่2หลุมนะคะหลุมแรกนั้นจะเป็นนมข้น อีกหลุมหนึ่งนั้นจะเอาไว้ใส่ขั้วสตรอเบอรี่ค่ะ ดังนั้นเมื่อกินแล้วก็ห้ามทิ้งลงพื้นนะคะ แต่ว่าให้เก็บขั้วใส่ถาดหลุมที่เขาให้มาเพื่อรักษาความสะอาดค่ะ
อันนี้ก็คือถาดสำหรับเก็บสตรอเบอรี่ คนญี่ปุ่นจะทานสตรอเบอรี่กับนมนะครับ
สำหรับในเรื่องของการชิมสตรอเบอรี่ไร่นี้นั้นขอบอกว่าไม่อั้นค่ะ กินกันได้อย่างเต็มที่นะคะ ประเทศญี่ปุ่นนั้นมีอยู่ 4 ฤดูค่ะ ดังนั้นผลไม้ที่นี่จึงมีให้ชิมได้ตลอดปี ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปเดือนไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นรับรองไม่พลาดอย่างแน่นอนนะคะ
ลูกใหญ่มากเลยครับ
อร่อยมากเลยครับ
สำหรับการปลูกสตรอเบอรี่ที่นี่จะทำเป็นโรงเรือนมากกว่ากลางแจ้งนะคะ ในเรื่องของรสชาติ หลายคนบอกว่าจิ้มนมข้นเนี่ยอร่อยที่สุดเลย ไม่รู้ว่าคิดสูตรนี้กันได้อย่างไรนะคะ เมืองไทยเราเองก็มีผลไม้อยู่มากมายหลายชนิดนะคะ ดังนั้นหากว่าใครจะคิดสูตรให้ลงตัวได้แบบสตรอเบอรี่ญี่ปุ่น ก็รายงานมาอย่างบอกข่าวชาวทุ่งของเราด้วยนะคะ จะได้เล่าสู่กันฟังแบบไม่คิดสตางค์เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวไปเยี่ยมสวนเยี่ยมไร่กันค่ะ หากว่าใครอยากเดินทางไปญี่ปุ่นเพื่อชิมสตรอเบอรี่ด้วยตัวเอง ก็ไม่ไกลจากกรุงโตเกียวค่ะ ก็มีทั้งที่จังหวัดชิบะและชิซุโอกะนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เห็นสีสวยๆของสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าแทบจะหอมหวานทะลุจอทีวีกันออกมาเลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใครมีเรื่องราวดีๆแบบนี้บอกกันมาได้นะคะ ผ่านรายการบอกข่าวชาวทุ่ง เราจะได้บอกต่อค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้า 5:30 น.จนถึง 6 น.ทาง NBT นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บอกข่าวชาวทุ่ง บอกข่าวชาวไทย ได้ยินไปไกล ฟังได้ทั่วลา ยินข้ามทะเลถึงเมริกา ท้องทุ่งไทยเราว่าท้องทุ่งไทยเราเอาดีเกษตร น้ำดีปุ๋ยเด็ด มากเม็ดพ้นมา ดินชุ่มพื้นไรก็ชื่นใจบ้านนา